Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me
มาแล้ว โอ้ยภาพแบบนี้ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะครับ โอ้เสียวมากเสียวมากคันนี้โอ้โหคันสุดท้ายในโลกด้วยนะฮะ ครับเอาขอขอขอเลยครับ โอ้ย โอ้ไฟลุกครับท่านเพียโตรนะครับกำลังเซ็นให้ สุดยอดมากนี่ขนาดเพียโตรยังถ่ายเลยนะครับดีไซเนอร์เองนะฮะเก็บรูป โอ้โห
Anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my
โอเคนะครับ ขอต้อนรับท่านกลับเข้าสู่รายการ pb Supercar อีกครั้งครับ วันนี้ผมเพลงนะครับ วันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นโอกาสพิเศษจริง ๆ ครับ ที่ได้มาเห็นสุดยอดไฮเปอร์คาร์ที่เรียกว่าหายากมาก ๆ ในเมืองไทยนะครับ นี่คือหนึ่งใน Ferrari ตอนแรกว่าจะพูดว่า Big Five นะครับ ตอนนี้กลายเป็น Big Six ไปแล้วเนื่องจากออก เอฟ แปดสิบ มาแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Ferrari เอฟ สี่สิบ หรือ เอฟ สี่สิบ นั่นเอง และคันนี้เป็นคันสุดท้ายในโลก ซึ่งโอ้โหอยู่ในเมืองไทยของเราต้องบอกเลยว่าโอกาสแบบนี้ไม่ได้เห็นกันง่าย ๆ ครับผม สุดยอดมากๆ วันนี้นะฮะดีไซเนอร์ Ferrari เอฟ สี่สิบ มาแล้วนะฮะและมาเซ็นนะครับโอ้โหและรถคันนี้เฮียสงขับมาเลยนะครับ ให้ทุกคนได้มาชื่นชมกันนะครับผมเรียกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะครับ วันนี้เสียดายนิดนึงนะฮะแสงนี่ค่อนข้างมืดเลยนะครับโหเปิดข้างหน้าแบบนี้โอกาสแบบนี้ สุดยอด นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ มีลายเซ็นนะฮะตรงนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ พยายามให้เห็นดูนะครับ ชัดเจนคามาเดล่าครับผม โอ้โห ดีไซเนอร์ของ Ferrari เอฟ สี่สิบ นะครับ มาเซ็นให้ถึงที่เลยทีเดียว เห็นไหมฮะ ฝากระโปรงตรงนี้คาร์บอนไฟเบอร์หมดเลยนะครับ นี่คือรถ lightweight ที่แท้จริงนะฮะโอ้ยสวยมาก เห็นแล้วแบบขนลุกครับ ไม่คิดว่า เอฟ สี่สิบ นะฮะ จะมาเผยโฉมกันอย่างนี้เลย สุดๆ จริงๆครับ เครื่อง วี แปด Twin Turbo นะฮะ คาร์บอนหมดนะครับตรงนี้ ว้าว และคันนี้ได้ข่าวว่าจูนมาด้วยนะฮะ เจ็ดร้อย กว่าม้าเลยทีเดียวนะครับ นี่กระบวนการปิดนะครับ สุดจริง สุดจริงครับขนลุก นี่นะฮะ รถที่เป็นไฮเปอร์คาร์ lightweight สุดทางครับ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ Ferrari เอฟ สี่สิบ นะครับ คันสุดท้ายในโลก และอยู่ในเมืองไทยของเรานะฮะ ภาพแบบนี้เราไม่ได้เห็นกันบ่อยๆครับ เราฟังเสียงกันครับ มาแล้ว โอ้โห ตอนนี้เราอยู่กันที่ Smith Motor นะครับ โอ้สุดยอดจริงๆ ภาพแบบนี้ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาร่วมรับประทานอาหารกับ ดีไซเนอร์ของคันนี้ครับ เปียโตร คามาเดล่าครับผม โอ้โห moment แบบนี้ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะครับ moment แบบนี้ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะครับผม สุดทางครับ ว้าว นี่ต้องดูนะฮะโอ้ต้องบอกเลยครับว่าตอนนี้สร้างความฮือฮาอย่างถึงที่สุดนะครับกับ Ferrari เอฟ สี่สิบ นะครับทุกคนนี้ต้องรุมกันถ่ายคันนี้จริงๆเพราะว่ามันเป็นรถที่หายากมากๆนะครับและยิ่งเป็นคันที่เป็นคันสุดท้ายในโลกด้วยนะครับซึ่งนิกกี้ เลาด้าได้สั่งไว้นะครับแต่สุดท้ายท่านเจ้าของนะฮะ ก็ได้ซื้อมาในครอบครองนั่นเองโอ้โห โอกาสแบบนี้เราไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะครับกับ เอฟ สี่สิบ นะฮะ รุ่นก่อนหน้านี้ก็คือ สองแปดแปด จี ที โอ นะครับแล้วพอมาตรงนี้ก็มาเป็น เอฟ สี่สิบ เอฟ สี่สิบ ต่อด้วย เอฟ ห้าสิบ แล้วก็ Ferrari Enzo แล้วก็ LaFerrari และรุ่นล่าสุดก็คือ Ferrari เอฟ แปดสิบ หรือ เอฟ แปดสิบ นั่นเองโอ้โหดูตรงนี้นะฮะดีไซน์ของเขาอมตะจริงๆนะครับสำหรับ Ferrari เอฟ สี่สิบ นะครับทุกคันเนี่ยจะเป็นสีแดงหมดเลยนะครับผม อันนี้ก็คือรถ original แท้ๆเลย สวยงามอลังการสุดๆคราวนี้นะฮะเดี๋ยวมาฟังเสียงสตาร์ทอีกรอบนะครับของ เอฟ สี่สิบ ครับ มาแล้ว นี่มี lifting นะฮะคันนี้มี lifting ด้วย มี lifting นะครับ อืม นี่โอ้โห เดี๋ยวจะต้องถอยหลังเข้านะครับ อุ้ยไฟเปิดแล้วบอกเลยโคตรสวย pop up ขึ้นมานะครับ โอกาสที่เราจะเห็นภาพแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกันบ่อยๆนะครับ ว้าว โอ้ถอยขึ้นนะฮะ โอ้ช็อตนี้ต้องบอกเลยว่าสวยงามสุดๆ โอ้ย จังหวะด้านหลังนี่ต้องพูดเลยว่า มีความเสียวฮะมีความเสียวเลย เสียวเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ อืม ต้องบอกเลยว่าใกล้มากๆนะฮะ ต้องเป๊ะจริงๆครับ อืม โอ้เสียวมากเสียวมาก ราคาปัจจุบันนะฮะต้องพูดเลยว่าคันนี้นะฮะบางคันเทรดกันอยู่นะครับ ร้อยถึงสองร้อยล้านบาทนะฮะโดยยังไม่รวมภาษีนำเข้าประเทศไทยด้วยซ้ำนะครับคิดดู ราคาคือไประดับนั้นแล้วนะฮะโอ้โห สวยงามจริงๆภาพแบบนี้ งดงามครับ อืม โอ้โหสวยงามมาก เป็นภาพที่เรียกว่าขนลุกจริงๆครับ เอฟ สี่สิบ นะฮะ ขึ้นมาจอดโอ้โหเป็นภาพที่สุดยอดอลังมากครับ แล้ววันนี้นะฮะเราจะร่วมรับประทานอาหารกัน และมี เอฟ สี่สิบ ให้ชมกันโอ้โห ต้องบอกเลยว่าวิวไม่ใช่หลักล้านนะฮะวิวหลักหลายร้อยล้านเลยทีเดียวนะครับ มูลค่ามหาศาลจริงๆคันนี้ ราคาคือโหดมากตอนนี้ปัจจุบันนี้สามล้านอย่างต่ำครับ ยู เอส นะฮะสี่ล้านห้าล้านมีครับ และคันนี้โอ้โหคันสุดท้ายในโลกด้วยนะฮะ ต้องพูดเลยว่า สุด สุดทางครับ มาดูนะฮะ เอฟ สี่สิบ เวลาถอยจอดนี่เป็น เป็นภาพที่ โอ้สวยงาม การถอยนี่น่าจะยากค่อนข้างยากเลยนะครับ วันนี้นะครับต้องบอกเลยครับว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยทีเดียวนะครับที่มีการเอา Ferrari เอฟ สี่สิบ นะครับมาจอดโชว์และที่สำคัญมีดีไซเนอร์นะครับที่เป็นคนออกแบบ Ferrari เอฟ สี่สิบ เอฟ ห้าสิบ ห้าหนึ่งสอง ที อาร์ สี่ห้าหก จี ที นะครับและรวมถึง Ferrari Mythos ซึ่งเป็น Ferrari ที่สุลต่านบรูไนสั่งทำพิเศษเลยนะครับคือคุณเปียโตร คามาเดล่านั่นเองครับผมโอ้โหวันนี้มาอยู่ตรงข้างหน้าเราแล้วนะครับและมีการที่แบบโอ้โหจัดดินเนอร์ชมบรรยากาศสวยๆงามๆนี่เรียกว่าเป็นวิวที่แบบไม่ใช่แค่วิวหลักล้านนะครับนี่คือวิวหลักระดับร้อยล้าน up นะฮะโอ้โห วันนี้นะครับ เอฟ สี่สิบ นี่คือเป็นรถที่มหาเศรษฐีนี่หาซื้อกันทั่วโลกเป็น collectible car ที่ราคาพุ่งแบบพุ่งเป็นจรวดไม่หยุดเลยจริงๆครับผม โอ้โห เป็นครั้งแรกในเมืองไทยที่เราได้เห็นภาพแบบนี้นะฮะ ตอนนี้นะครับ โอ้โห ท่านเพียโตรนะครับกำลังเซ็นให้อุ้ยดีใจมาก เพลง โอ้ว้าว โอ้ท่านเซ็นให้เลยนะครับ วันนี้ดีใจมาก เซ็นให้สดสดร้อนๆ ดีใจมาก Thank you so much. Thank you very much. โอ้ต้องบอกเลยตอนนี้ดีใจมากครับ ท่านเพโตรนะครับ เซ็นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถูกเพลงนะฮะ และนี่ดูข้างหลังเรานะครับอุ้ย เอฟ สี่สิบ ครับ อยู่ข้างหน้าเรารูปสเกจนะครับ กับรถคันจริง โอ้ my god สุดยอดมาก ๆ นี่ดีไซเนอร์อยู่ตรงนี้ โอ้ท่านเหลาดินสอสด ๆ เลยนะครับ ท่านเหลาดินสอสด ๆ เลยครับ สุดยอดมาก ๆ ท่านเพียโตรนะครับ ดีใจมากเลยนะครับ วันนี้ที่ได้เจอตัวเป็นๆนะครับ โอกาสแบบนี้อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับผม อันนี้ครับเปิด โอ้โห สุดยอดนี่โหฝากระโปรงหน้านี่คาร์บอนหมดเลยนะครับ ว้าว อือแชสซีทุกอย่างคาร์บอนหมดเลย โอ้โห เรียกว่า Ferrari นี่คือล้ำมาก ๆ ในยุคนั้นนะครับ แล้วมี trunk อยู่ข้างหน้านะฮะ ไม่น่าเชื่อยัง เรียกว่ามีที่เก็บของได้ด้วยนะครับ วันนี้เราได้เห็น เอฟ สี่สิบ กันแบบจัดเต็มจริง ๆ ครับถ้านึกภาพไม่ออกว่า Ferrari นี่ล้ำขนาดไหนนะครับ ลองดูฝากระโปรงหน้า front bonnet ทั้งหมดนะครับ นี่คาร์บอนหมดนะฮะ คาร์บอนแชสซีคาร์บอนทั้งหมด ยุคนั้นคือรถยี่ห้ออื่นยังไม่ได้เอาคาร์บอนมาแตะเลยนะฮะ แต่ Ferrari ทำแล้วครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าเด็ดจริง ๆ เก็บรูป โอ้โห สุดยอดครับ moment แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกันบ่อยๆ โอ้ใส่ได้ไหมครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ moment แบบนี้
ต้องไม่ได้ออกแบบมาให้ใส่ผ้า
ว้าว โอ้โห สุดยอดของจริงครับ เป็นภาพที่สวยงามมากวันนี้นะครับเฮียซ้งก็รับมอบรูปนะครับจากเพียโตรนะครับ ไม่น่าจะใส่ได้นะครับ ไม่น่าจะใส่ได้ อ่าปิดโอ้โหกระบวนการปิดต้องเนียบจริงๆ ต้องเป๊ะ ต้องเป๊ะจริงๆครับ ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวจะมา start เอฟ สี่สิบ กันนะครับเดี๋ยวมาขับลงกันนะฮะ โอ้โห มาโอมาแล้ว นี่ lifting นะฮะ มี lifting นะครับ อืมโหยกสูงได้มากเลย สูงมากๆโอ้ยเปิดไฟ pop up ขึ้นมา นี่แหละฮะรถในตำนาน สวยจริงๆ โอ้ ว้าวดูนะฮะโอ้โห โชคดีที่มี lifting นะฮะ รอดรอดอันนี้นะฮะรอดอยู่ครับยังรอด โอ้ถือว่ายกสูงมากๆ ปลอดภัยครับปลอดภัย รถเลเวลที่แบบร้อยถึงสองร้อยล้านนะฮะราคาตลาดโลกนะครับ นี่ไปแล้วโอ้โห อืม วี แปด นะครับ Twin Turbo Charge นะครับ อืม เสียงเพราะจริงๆ โอ้ my god สุดยอดครับ หืม โมเมนต์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกันบ่อยๆนะฮะ ชอบมากเลย ได้เห็น Ferrari เอฟ สี่สิบ แล้วแบบไฟ pop up ขึ้นมานะครับ สวยๆ
คนออกแบบถ่ายรูปรถตัวเอง
นี่นะโหทุกคนรุมนี่ขนาดเพียโตรยังถ่ายเลยนะครับดีไซเนอร์เองนะฮะ นี่ โหคงเป็นความน่าภาคภูมิใจสุดๆจริงๆครับที่ได้เห็นรถที่ตัวเองดีไซน์นะครับ ออกมาโลดแล่นบนถนนนะครับ ทุกอย่างนี่คือ mechanic หมดเลยนะครับ สุดยอด สุดยอดจริงๆครับ สวัสดีครับเฮียซ้ง
เองเอาไฟป่ะไฟล่อไหมเอา
อะไรครับ เอาครับเอาขอขอขอเลยครับ โอ้ย โอ้ไฟลุกครับ โอ้ my god โอ้โห สุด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 ๆครับ ขอบคุณมากเลยครับ ไฟใหญ่มาก ขอบคุณครับ อืม ไปแล้วนะครับ เอฟ สี่สิบ ครับ โอ้โห เราได้เห็นภาพสวยๆแบบนี้ ไม่รู้จะเกิดขึ้นอีกทีเมื่อไหร่นะฮะ ดีใจจริงๆครับวันนี้ ได้ฟังเสียงแล้วนะฮะ โอ้โห ไฟลุกเลยนะครับ Ferrari เอฟ สี่สิบ ครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่ในงาน Thailand Auto and Design สองพันยี่สิบสี่ บอกได้เลยว่าครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งไหนแน่นอน เพราะว่ามี Ferrari เอฟ สี่สิบ มาโชว์เลยนะฮะไฮเปอร์คาร์ที่เรียกว่าหายากมากที่สุดในประเทศไทยหรือแม้กระทั่งในโลกก็ตาม และนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่เอาไฮเปอร์คาร์ระดับนี้มากินดินเนอร์กันมีนักออกแบบนะครับจากอิตาลีนะครับมาเป็นอีเวนท์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับวันนี้จะขอให้แต่ละท่านนะครับผู้จัดงานมาแนะนำตัวกันเลยว่าแต่ละท่านชื่ออะไรกันบ้างครับผม
สวัสดีค่ะ นัทนะคะ ธัญพัฒน์พรทิติทวีโชตินะคะ กรรมการผู้จัดการ Accademia Depoca นะคะในงานในครั้งนี้ ก็ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ สถาบันของเราเนี่ยเป็นสถาบันในเรื่องของการออกแบบรถยนต์นะคะ โดยเฉพาะเฟอร์รารี่แล้วเราก็มีในเรื่องของนำนะคะ ปรมาจารย์ด้านออกแบบรถเฟอร์รารี่ถึง ห้า รุ่นด้วยกัน หนึ่งในนั้นก็เป็น เอฟ สี่สิบ ด้วยที่เป็นตำนานของเฟอร์รารี่เลยทีเดียว เพื่อที่จะมาถ่ายทอดให้กับคนไทยทุกท่านให้เทียบเท่าสากลเลยนะคะ ก็ขอฝาก Accademia Depoca ไว้ด้วยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
โอเคครับ ผมสตีฟนะครับ ผมเป็นผู้ก่อตั้ง Accademia Depoca นะครับ คือเริ่มแรกที่เราก่อตั้งโรงเรียนขึ้นมาเนี่ย เรามีแรงบันดาลใจคือผมเนี่ยได้ไปอยู่ที่อิตาลีมาหลายปีนะครับเรียนออกแบบรถยนต์อิตาลี
ครับผม
แล้วก็ออกแบบด้าน interior แล้วก็เฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็ได้ไปเจอปรมาจารย์เหล่านี้เยอะมากครับ แล้วก็รวมทั้งเพื่อนๆที่เรียนมาด้วยกัน แล้วเขาก็ได้ไปทำงานในเฟอร์รารี่ในแบบว่าในวงการรถยนต์เนี่ยคือฝีมือแบบระดับแบบเรียกว่าเราเราเราเห็นเขาเป็นไอดอลนะครับเราก็รู้สึกว่าเราได้ความรู้มาเหล่านี้เนี่ย เอ๊ะเราจะสามารถนำความรู้เหล่านี้มาทำประโยชน์อะไรกับในวงการบ้านเราได้บ้างครับ ก็เกิดการเอ่อพูดคุยกันกับเอ่อทางเอ่อดีไซเนอร์ท่านหนึ่ง ซึ่งตอนนี้แกไม่อยู่แล้วนะ
ครับ
เป็นเพื่อนกับทางคุณเพียโต
ครับ ครับผม
ซึ่งเพื่อนคนนี้ชื่อคุณนิโคเซียนะครับเขาเป็นคนออกแบบภายในของ
ครับ
Lamborghini Diablo นะครับ
โอ้โฮสุดยอด
แล้วก็ออกแบบเอ่อตัวเอ่อรู้สึกว่าจะเป็นตัวคอนเซปต์ของเอ่อ Jaguar E-Type เป็นตำนานยอดตำนานอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนกันของคุณเพียโตนะครับ ก็คุยกันว่าเออ I ต้องการที่จะนำ Italian know-how เนี่ยเข้ามาในเมืองไทยนะ Pininfarina หรือว่าแบบสิ่งเหล่านี้เข้ามาพัฒนาในเมืองไทยได้ไหม ก็ปรากฏว่าเขาไม่ได้อยู่อยู่ถึงที่เราทำนะครับ
ครับ
ก็เกิดว่าเราก็ดำเนินต่อมาเรื่อยจนเรามาเจอคุณมาริโซคอสบี้เอ้ยที่แบบออกแบบสามห้าใช่ครับใช่ใช่ครับ
อา ครับ ครับผม
แล้วก็อีกครั้งที่สองเราก็จัดเนี่ยเราเชิญคุณฟรานเชสโกดามโมเร่นะครับ
ครับ
ที่ออกแบบตัวภายในของ Huracan เนี่ยก็มาสอนที่เมืองไทย
อืมโอ้โฮ
นี่คุณเพียโต้เนี่ยคือเราเคยทำงานด้วยกันคือผมได้คัดไป
ครับ
internship ทำที่ Fiat นะครับเป็นออกแบบตัว concept car นะครับเป็นรถพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยชื่อฟิลล่านะฮะคุณเพียโต้ซึ่งเขาเป็นหัวหน้าผมมาก่อนครับ
ครับ อืมครับ
ผมก็ทำนะฮะก็จนเราพัฒนาความสัมพันธ์มาเอ่อเกินหลายปีมากครับจนมาเป็นเพื่อนกัน
ครับ
แล้วก็เขาก็ฟังความตั้งใจของเราครับว่าเราต้องการจะ เอ่อนำเขาเนี่ยมาพัฒนาด้านยานยนต์ เราพูดถึงอาจารย์สิงห์เพนสีคอราโรเฟโรชีนะครับ
ครับ
บอกว่าเออ you เข้ามาด้านนี้ไหมแบบว่า you อาจจะเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ที่มาทำด้านนี้
ครับ
เขาเห็นความตั้งใจของเรานะครับด้วยความเราก็ใช้ความอดทนที่จะแบบรอให้แกเชื่อมั่นในตัวเรานะครับ
ครับ
ก็มากกว่า เจ็ด ปีครับที่ว่ารอรอยาวนานมาก
ครับ
แล้วอุปสรรคหลาย ๆ อย่างมาก จนวันนี้มาเกิดขึ้นได้เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ไม่ง่ายเลยครับ เป็นอะไรที่เหมือนกับรวมตัวกับเอ่อทั้งสปอนเซอร์หลัก พี วัน Composite
พี วัน Composite
ถ้าไม่มีพี วัน ก็ไม่มี Accademia วันนี้
ไม่มี Accademia ในวันนี้ค่ะต้อง
ใช่แล้วก็ถ้าไม่มี
โอ้
ขอบพระคุณคุณสลันมากๆด้วยค่ะ
เอ่อ
พี่โต้งสรัน
ครับใช่ครับคุณโต้งสลันคือพี
พี่คุณโต้งสลันขอบคุณมากๆพี
วันเนี่ยสนับสนุนเรามา
วัน Composite นี่สนับสนุนตั้งแต่คอร์สแรกๆเลย
ใช่ใช่บอกเลย
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วค่ะคุณ
<laughs>
ครับ
เพลงค่ะ
ครับไม่มีทางเกิดขึ้นได้แน่นอนครับ
พี่โต้งนี่สุดยอดมากๆเลย
สุดยอดมากสุดยอด
สุดยอดมากๆเลย
ต้องขอบพระคุณพี่โต้งรวมถึงตัวผมก็ต้องขอบพระคุณพี่โต้งวันก่อนได้รีวิว
มาก ครับ
เอ ทเวล Competizione รีวิวปุ๊บลงคลิปเลยทันทีครับ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็สมิธมอเตอร์สนับสนุนสถานที่ทางออสซี่สนับสนุนทุนอะไรคือว่าเป็นพันธมิตรหลายฝ่ายมากครับหลายฝ่ายมากกว่าจะเกิดงานนี้ขึ้นได้ครับผมคุณเพลง
ครับ ใช่ครับ ครับ ต้องพูดเลยว่าวันนี้มันเป็น
ครับ
moment แห่งประวัติศาสตร์จริงๆครับ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
ครับ วันนี้เราก็อยากสัมภาษณ์ท่านเปียโตรด้วย
ก็ ครับ
ปรมาจารย์
ว่าโอ้โหนี่คือปรมาจารย์ระดับที่เรียกว่าเป็นที่สุด
ใช่
ในวงการ
ที่สุด
ใช่ใช่
ออกแบบ
ที่สุดแล้วใช่ค่ะ
ถูกต้องครับใช่
ครับผม
เอฟ สี่สิบ คือว่าเขาได้รับมอบหมายจาก Pininfarina ให้ออกแบบคนเดียวทั้งคันเลยฮะ
โอ้โห
ทั้งคันเลย
E esterno e interno tutto no la macchina e ภายนอกและภายในทั้งคันเหมาคนเดียวเลยครับ
Sì, sì, sì.
ครับครับผม
ใช่คือเรียกว่าเป็นเป็นอะไรที่แบบ masterpiece ของเขาจริงๆ
โอ้สุดยอดผม
ครับเพลงสามารถสัมภาษณ์ได้เลยครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
สัมภาษณ์ได้เลย
ยินดีเลยครับ
คุณเปียโตรครับอยากทราบในเรื่องของกระบวนการออกแบบ เอฟ สี่สิบ เนี่ยคือมันยากแค่ไหนกว่าที่จะได้แบบคือต้องพูดตามตรงว่าณวันนี้คือ เอฟ สี่สิบ เนี่ยมันคือรถที่เป็นตำนานแล้วมันสวยแบบอมตะไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนความสวยมันไม่เคยลดลงเลยใช้เวลานานไหมครับกว่าจะคิดมันออกมาได้เป็นรูปลักษณ์แบบนี้ที่มันสวยอมตะขนาดนี้ครับ
E ha detto che quanto tempo hai messo per inventare questo concetto?
Una settimana.
Cioè, mamma mia, Madonna.
<laughs>
เชื่อไหม เขาบอกว่าไม่คุณเพลงว่าใช้เวลาเท่าไหร่คิดคอนเซปต์
ครับ
เอฟ สี่สิบ
ครับ
หนึ่งอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์
Only one week?
หนึ่งอาทิตย์
Wow. Oh my gosh.
Eight hour for five years.
Wow. You genius. You genius. <laughs>
Ma no, è, in effetti è un restyling pesante la,
อืม
la F quaranta, no?
อืมอืม
Due cofani, un corpo vettura.
อืมเขาก็สุด
Stiamo, stiamo parlando della F quaranta.
F F quaranta
Dico un restyling, no? Perché
Restyling
c'era la cellula della trecentootto, cofano, e cofa, cofano anteriore e cofano posteriore,
อืม อ่ะ
quindi un restyling pesante.
อ่าโอเคก็เรียกว่าเป็นการ restyling ที่เขาบอกว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
ครับอืม
เอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับผม
ครับผม
Allora, diciamo che la F quaranta è la somma di tante eccellenze, l'eccellenza motoristica, l'eccellenza di un modello precedente, la trecentootto, alla fine il mio lavoro per completare il tutto.
เออเขาบอกว่าเป็นแบบเออเรียกว่าความแบบว่าความ excellent หรือว่าความแบบก้าวหน้าทั้งด้านด้านยานยนต์ด้านแบบหลายอย่างมากครับตัวนี้คือว่ารวมอยู่ใน
ครับ
เอฟ สี่สิบ เนี่ยเขาบอก
โอ้โห
เยอะเยอะเยอะมากครับ
คือผมอะจริง ๆ เกิดไม่ทันในยุคที่เขาออกจริง
ครับ
ๆ อาจจะเป็นช่วงปีเกิดผมนั่นแหละครับตอนที่เรามาชอบรถแล้วเรามองย้อนกลับไปถึงยุค
ครับ
เอฟ สี่สิบ โอ้เรายังรู้สึกเลยว่าต่อให้มาณวันเนี้ย
ครับ
มันไม่เก่าเลย
ใช่จริงจริง
คือคือต้องพูดเลยว่าคุณเพียโตรนี่คือหัวสมองนี่คือไปอนาคตมากดีไซน์คือแบบสุดยอด
ครับ อืม Ha detto che il disegno, il suo disegno eh, se, eh, resta veramente per tantissimi anni, che non, non si invecchia.
ครับ ครับ
Mai,
Grazie.
mai,
<laughs>
mai, capolavoro cioè. จริงจริงครับคือทุกวันนี้แบบมันยังมีความ
ครับ
อมตะความอมตะของเขาค่ะ
ขลังที่แบบ ใช่ใช่ครับ
ครับ
ซึ่งยิ่งเวลาผ่านไปมูลค่ายิ่งมากขึ้น
แล้วแล้วที่ผมทึ่ง
แน่นอนจริงๆครับใช่
ค่ะ
ทึ่งมากที่สุดคือว่าเขาแบบอยากจะมาเผยแผ่ความรู้เนี้ยกับ
ครับ
ให้กับคนไทยด้วย
คนไทย เมืองไทยใช่ครับว่าโชคโชคดีมากคุณเพลงโชคดีมากจริงๆ
อืม ครับผม ครับ
คือณ
ครับ
ณวันนี้เป็นความโชคดีของคนไทยแล้วค่ะ ที่มีปรมาจารย์จากอิตาลี
ครับ
พร้อมที่จะเข้ามาแบ่งปันและสอนให้กับคนไทย
อืม
เพื่อให้คนไทยได้รับในเรื่องของสไตล์อิตาลี
ครับ
และไปเพิ่มกับสายอาชีพในทุกๆ
ครับ
อืม
อาชีพให้ยิ่งขึ้นไปสากลเลย
สุดยอดจริงๆ
ค่ะ
อ่าต้องต้องขอบคุณคุณเพลงมากๆเลยนะครับ
ครับครับ ครับ
เพลงที่ช่วยเผยแพร่เนาะ
ที่ โอ้ให้เกียรติมางานนี้แล้วก็มาครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ
โอ้ยินดีมากๆยินดีมากๆครับ ครับ
ที่สนับสนุนสถาบันของเรา เพราะว่าสถาบันของเราก็มีการก่อตั้งมาเมื่อปี สองพันสิบหกค่ะแต่ว่าด้วยเนื่องครั้งที่สองก็
สิบหกใช่
สิบเจ็ด แล้วมีโควิดนะคะ ก็เลยได้ห่างไปถึงเจ็ด
สองพันสิบเก้า สองพันสิบเก้าที่แบบเราเจอโควิดแล้วต้องคืนเงินหมดเลยครับใช่ใช่ใช่
สองสิบเก้า ต้องคืนเงินค่ะให้กับทางผู้ที่จะมาเรียน
แล้ววันนี้ก็เกิดขึ้นแล้วก็สำเร็จลุล่วงเกินเป้า
โอ้
เกินคาดมาก
มากครับคุณเพลงเรียก
สุดยอดมาก
เลยเกินคาดมากๆค่ะ
ว่าเกินทุกคนแบบ มากันได้ยังไงผมก็ยังไม่รู้เลยครับเออเออว่าเกินเป้าจริง
ค่ะ
คืองานวันนี้ดีมากๆทั้ง
ๆครับ
รถอ่าแน่นอนสุดอยู่แล้ว เอฟสี่สิบ
ใช่
มาห้าหนึ่งสอง
ใช่
ที อาร์ ห้าหนึ่งสองเอ็ม
ใช่
มาหมดอาหารอร่อยอีก
ครับ ครับอร่อยใช่
ดีไซเนอร์ระดับโลกมา
ใช่ครับ
โอ้โหคือ
คือ
และได้ของได้ของฝากกลับไปด้วย
ของกลับบ้าน
ของกลับไปด้วยครับผม
ดีใจได้ลายเซ็นผมดีใจมากเลย
นี่ยังมีเสื้อนะคุณเพลงเอาเสื้อไปได้นะครับเสื้อมีเสื้อให้ด้วย
มีเสื้อเดี๋ยวมีเสื้อด้วยค่ะ เสื้อ
เอามีเสื้อให้ด้วยเหรอครับ
เรามีแจกก็คือว่า
มีเสื้อให้ด้วยใช่คุณเพลงให้เสื้อ
โอ้โห
ผู้ที่มาเรียนใน Accademia เราอะ
แล้วไม่เย็นนะ
อ่าครับผม
ค่ะเรามีเสื้อรุ่นให้ด้วยเป็นรุ่น
โอ้
<laughs> ลุย
ของเอ่อของเพียโตที่ออกแบบเอฟ
ท่านเปียโตรโอ้
สี่สิบ เลย
โอ้ย
ใช่
เดี๋ยวให้ให้ท่านเซ็นให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้เลยได้
โอ้โห
ได้เลยได้เลยครับได้เลย
เลย
ดีใจมากครับ
ได้เลย
ค่ะค่ะ
ดีใจมากๆวันนี้คือสุดยอดจริงๆครับผมดีใจที่แบบได้มาเจอทุกท่านตรงนี้โอ้โหแบบก็ขอบพระคุณมากๆที่เรียนเชิญผมให้มา
ครับ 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 โอ
ได้สัมผัสบ้รรยากาศแบบนี้ที่
ต้องขอบคุณ พี วัน นี่เลยครับเพราะ พี วันเป็นคนเรียนเชิญคุณเพลงมารีวิว
พี่วัน แน่นอนพี่วัน ได้
ไฟเฟอร์รี่แปดหนึ่ง
ถ้าไม่มีพี
ได้
สองครับผม
วันก็ไม่ได้เจอคุณเพลง
ใช่แล้วผมเป็นแฟนเพจคุณเพลงมาตั้งนานแล้วครับ
โอ้โห ครับโอ้ขอบพระคุณมากเลยครับ
ให้ความรู้เยอะเลย
E a, e a lui la firmiamo la maglietta.
Sì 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 la maglietta adesso โอเคเอ่ออันนี้เดี๋ยวเขาจะเซ็นตัวตัวเสื้อให้คุณเพลงนะฮะ
ให้คุณเพลง
โอ้
ครับผม
เลย
โอ้ my gosh
ให้คุณเพลงเลยคุณเพลงใส่ไซส์ อะไรครับ
thank you so much
คุณเพลงใส่ไซส์อะไร เดี๋ยวเราเอามาเลยเอ็กซ์
X เอ็กซ์แอล ครับ
เอ็กซ์แอล
แอล โอเค
ไปเอ็กซ์เอ็กซ์
เอ็กซ์ แอล
แอล เลย ระวังรถ
Oh my god thank you so much Thank you so much. Grazie. Grazie mille. วันนี้ดีมาก ๆ เลยครับ คือเป็นกิจกรรมที่เชื่อว่าจัดปีหน้าก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีก
ครับ
ผมเชื่อว่าในปีหน้าคุณสตีฟ พี่โต้งนะครับ คุณนัทโอ้โห วัน
ครับ
เพอเพอๆไม่ใช่แค่ เอฟ สี่สิบ
ครับ
อาจจะมามากกว่านี้กันอีกครับ
ขอให้เป็นจริงครับขอให้เป็นจริงจริงครับผมก็
ใช่ครับ และหวังว่าคุณเพียโตรจะกลับมาอีกที
อืม กลับครับกลับมาแน่นอนเพราะว่าเขาเขาคุยเอ่อที่จะร่วมกันระยะยาวเลยครับระยะยาวเลยเรียกว่าใช่ใช่ใช่เขาบอกว่าอยากจะให้เด็กรุ่นใหม่ได้ได้ความรู้ตรงเนี้ยสืบต่อไป
ครับ โอ้ระยะยาวเลยนะครับ ครับผมโอ้สุดยอดมาก
ใช่ครับใช่ E ha detto che torni eh, certamente in Thailandia un'altra volta perché abbiamo un lungo progetto da lavorare insieme.
Ah, sì, sì, sì. Allora, allora this is the first uh, time in Thailand.
First time in Thailand.
Sì, la prima volta.
Okay.
It is uh, just in my heart. <laughs>
อื ม
Oh wow, <laughs> you love it, right?
I like, I love uh, Thailand.
<laughs>
อืม
Thai,
Yeah.
Thai, I love Thai.
อืม
Yeah, please come again soon.
Vabbè, non mi viene la parola. Un popolo gentile, educato,
เขาบอกว่าเออได้รับความต้อนรับอย่างดีแล้วคนที่
clima bellissimo.
อืม
ที่เมืองไทยเนี่ยที่เขาสัมผัสคือมีความใจดีแล้วก็แบบต้อนรับเขาอย่างอบอุ่นนะครับเออเขารู้สึกว่า
ครับ ครับ
happy มากเลยใช่ใช่
โอ้สุดยอดมาก
Cibo troppo piccante, ma no.
แค่อาหารอาจจะเผ็ดไปหน่อยบ้าง
ๆอ๋อ
Oh.
โอ้ว้าว
<laughs> โอเค
โอ้ โอ้ my gosh
Facciamo una cosa che... Eh?
โอ้
นี่นะครับ ท่านเปียโตรโหจะเซ็นให้ดีใจมาก
ครับคนคนออกแบบเสื้อก็คือผมเองนะครับ
โอ้จริงเหรอครับ
ครับ
โอ้สุดยอดครับ
ครับผม
สุดยอดมากๆอันนี้คุณสตีฟออกแบบเองเลยนะครับ
ทำหมดครับ backdrop ออกแบบไปหมดเลย ครับ ครับผม
โอ้สุดยอด ท่านเปียโตรเซนนะครับ
โอ้โห สวยมาก
Io questo è bagnato. Oddio, è bagnato.
อืม
อ่าไม่เป็นไร
ไม่เลอะค่ะ
เรียก
เออ
นิดหน่อย
ว่า
รัก
นิดหน่อย
ไม่กล้าซักแน่นอนครับ
นิดหน่อยนิดหน่อย
อืม
Allora.
ไม่กล้าซักแน่นอน
อันนี้ต้องติดกรอบ ติดกรอบแขวนไว้เลย
ใส่กรอบเลย
<laughs> ติดกรอบแขวนไว้เลยครับ โอ้โห ดีใจมากดีใจมากๆจริงๆครับ
มา โอ้โห
โอ้โหสุดยอด
เป็นเกียรติมากนะคุณเพลงนะที่คุณเพลงมา
เป็นสกรีนผล
เป็นเกียรติ
ขอบคุณ
งาน
มากๆ
มากๆเลย
สเก็
ดีใจมาก
ครับ
ตนะคะอันนี้เป็น
เลยครับ
ที่ที่
เป็นเป็นงานสเก็ตของเปียโตค่ะตามสกรีนภาพ
เป็นเป็นภาพนี้คุณเพลง นี่ครับ
สุดยอด
นี่ครับภาพนี้ภาพนี้
ครับ
ที่เขา
โอ้
ตรง
ที่เปียโตนั้น
โอ้
กันภาพนี้เลย
สเก็ตใช่
โห
ใช่ครับ
Original Stabilo.
เป็นลายมือของท่านเลย
<laughs>
ว้าว
ลายมือของท่านเลยค่ะลายมือเลยใช่
ครับโอ้ สุดยอด
ลายเส้นของท่านเลยประประดับอยู่ที่สกรีนเสื้อตัวนี้
โอ้โห โอ้ดีใจมากครับ Thank you so much. Thank you very much.
ให้เสื้อให้เสื้อทีมงานไปด้วยไหม
ให้เสื้อให้เสื้อ
ว้าว สุดยอดมาก เดี๋ยวต้องถ่ายรูปหน่อย One two three one two three one two three.
Ah, ok.
Thank you so much.
Thank you.
Oh my God, it's like a dream come true for me.
Sì, <laughs>
ว้าว และที่สำคัญนะครับ ต้องบอกเลยว่าเราขาดท่านนี้ไม่ได้จริง ๆ ครับ
ครับคือพี่นอตตี้จาก Grand Touring นะครับถ้าไม่มีพี่นอตตี้เนี่ยคืองานเนี้ยที่เป็นดินเนอร์ที่มี
อ๋อ
เอฟ สี่สิ
ครับ
ห้าหนึ่งสอง ที อาร์ ห้าสอง เอ็ม แล้วก็การรวมตัวของผู้ที่สนใจด้านดีไซน์มารวมกันในดินเนอร์เนี้ยเป็นไปไม่ได้เด็ดขาด
ครับ โอ้โห
ครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งที่ผมอยากขอบคุณนะครับเอ่อ strategic partner ของเราอีกท่านหนึ่งเอ่อเหมือนกับ Grand Touring ก็คืออาร์
ครับ
ซี เอช นะครับ
ครับ
อาจารย์ตูนนะครับที่ช่วยประชาสัมพันธ์
ครับอืม
แล้วก็เอ่อให้คำปรึกษาหลาย ๆ อย่างกับทางเราในการจัดงานในครั้งนี้ด้วยนะครับเพราะว่าอาจารย์ตูนเนี่ยเข้ามาอบรมมาแล้วสองรอบแล้วนะครับอาจารย์ตูน
ครับผม ครับ
อาร์ ซี เอช ก็นำรถเข้ามาให้ดีไซเนอร์ด้วย
อา
ได้มามาเยือนชมกันในที่นี้ด้วยค่ะ
ครับ
อาร์ซี
ครับผม
เอชมา
แล้วก็ต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยนะครับ
อา
ทุกที่โดยเฉพาะมจพนะครับ
ครับ ครับ
ที จี เอส แล้วก็วทอนะครับ
วทอ
ที่สนับสนุนส่งเด็กมาอบรมกับเราด้วยนะครับ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับ วันนี้อีเวนต์คือต้องบอกเลยว่าสุดจริงๆสุดมากครับผม
ขอบคุณมากคุณเพลง ครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ
ครับ